สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูแบงค์ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เราจะเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป อาศัยอยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่อาศัยเดียวกัน มีความสัมพันธ์กัน เราเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต มีดังนี้ครับ ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย ด้านแหล่งอาหาร ด้านแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อน ด้านแหล่งที่หลบภัย ความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย เช่น เสืออาศัยอยู่ในป่า นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหาร เช่น นกกินปลาเป็นอาหาร เสือกินกวางเป็นอาหาร ความสัมพันธ์ด้านสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน เช่น นกทำรังบนต้นไม้เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อน โดยที่แม่นกจะหาอาหารเลี้ยงดูลูก จนกว่าลูกจะสามารถเติบโตและหาอาหารด้วยตนเองได้ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัย เช่น ปลาการ์ตูนซ่อนตัวในดอกไม้ทะเล ป่ารกทึบเป็นที่หลบภัยของสัตว์ป่า สรุปความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต การอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ย่อมมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ในทางตรงอาจมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน หรือเป็นศัตรูกัน ในทางอ้อมอาจมีความสัมพันธ์แบบเกี่ยวเนื่องกัน เช่น เสือกับหญ้า โดยเสือไม่กินหญ้าเป็นอาหาร แต่กินสัตว์ที่กินหญ้า เช่น กระต่าย กวาง วัว เป็นต้น ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันที่กล่าวมานี้ เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่รอดได้ สิ่งมีชีวิตหนึ่งจะอยู่ได้ ก็ต่อเมื่อมีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น และองค์ประกอบอื่นๆ เกี่ยวข้องกันอยู่ด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วพบกับครูแบงค์ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ครูแบงค์ลาไปก่อน สวัสดีครับ